พวกเราได้รับรายงานมามากมายเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตอันตรายที่ไม่ทราบชนิด ซึ่งทางเราขอเรียกมันว่า alternate จนกว่าพวกเราจะเข้าใจภัยครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่พวกคุณต้องทำ คือ หลบอยู่ในบ้าน ล็อกประตูหน้าต่างทางเข้าทุกทาง และต้องเข้าถึงอาวุธระยะไกลตลอดเวลา คุณสามารถรู้ได้ทันทีร่างกายของ alternate นั้น มีต้นแบบมาจากลักษณะทางกายภาพของพวกมัน หากคุณพบบุคคลที่มีหน้าตาเหมือนคุณ วิ่งหนีไปให้เร็วแล้วซ่อนตัว หากคุณพบบุคคลที่ลักษณะทางกายภาพผิดหลักทางชีวภาพ วิ่งหนีไปให้เร็วแล้วซ่อนตัว หากมันสามารถพังเข้ามาในบ้านของคุณได้ งดการสัมผัสหรือการติดต่อสื่อสารใดๆกับภัยคุกคามนั้น สิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาเหล่านี้ใช้อาวุธทางจิตวิทยาเพื่อเป็นข้อได้เปรียบกับเหยื่อของมัน เนื่องจากเรายังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากพวกมัน เราอนุญาตให้คุณกำจัดมันได้ด้วยตัวเอง
เกิดเป็นไทยไทยดังงามเพียบด้วยความรักชาติยิ่ง ทั้งใจทั้งกายปลื้มปริ่มยิ่งกว่าจะทิ้งทิ้งไป
ชาติรักของไทยเราเทิดไว้บูชา มีคุณล้นเหลือล้นค่าสุดจักพรรณนา
เราเป็นไทยต้องใจมีความภักชาติ เราต้องพลี